ลงสู่สนามแล้วฮะ ผู้ตัดสินเดินมาแล้วครับ วันนี้ เจ้าบ้านครับมาในชุดเก่งชุดเก่ง
เอาเลยครับทางด้านของอาจารย์ชัยกิจอิ่มบุญสงฆ์ครับเริ่มเป่าเกมการแข่งขันครับในวันนี้ ก็เป็น โอ้โหจังหวะแรกมา โยนลึกมาฟรีคิกของฝั่งทีมเยือนครับ แพร่ยูไนเต็ด เปิดมาด้านหลังแล้วแม่ต้องทุบครับเซมูลบอลคันนิงแฮม ยังยังเป็นเกมของแพร่ครับใส่แล้วทีนึงครับแม่เดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับได้ลูกตั้งเตะจากประตูครับ
ก็ลูกนี้เป็นการเปิดของสัตวัฒน์ลีลาครับแล้วก็แซมมวลฟอร์มเนี่ยครับสัตวัฒน์ลีลาเปิดเข้าไปครับแล้วก็ แซมมวลครับทุบออกมา แล้วก็เป็นชัชนะครับส่วนกลับไปแต่บอลมันออกหลังนะอย่างนั้น
คิงครับแม่หนุนกันไปหนุนกันมาครับบอลยังเบียดเบียดกันปกิจโหม่งมาที่วอลโดวอลโดกระดกแล้วเปล่าครับเข้าซ้ายเลี้ยงตัดมาครับต้องพาแหวกมามีเวลาครับเข้าซ้ายยิงครับโอ้โหต้องชมนะครับแม่ลูกเมื่อสักครู่นี้ทางด้านของลูคัสฟิลิเป้ครับแม่พุ่งบล็อกไว้ได้ครับ
แม่ลูกนี้ต้องชมบอลโดครับแก เอาบอลลงเองชงเองไปเองยิงเองครับได้ความมั่นใจอย่างนัดที่แล้วครับที่ยิงคัสตอมไปสองสองลูกครับเนี่ยครับลูกนี้ครับได้บอลจากกลางสนามครับแหวกออกด้านซ้ายครับแล้วก็ เข้าซ้ายเหลี่ยมซ้ายครับยิงไปเพียงแต่ว่าลูคัสเฟลิเป้อ่านเกม สกัดออกไปได้ครับเอาเป็นเตะมุมแรกครับของนครศรีอยุธยาครับสุขพรวงเชียงคำ
เอาครับมาดูจังหวะนี้ครับในฝั่งของเจ้าบ้านครับได้เป็นลูกเตะมุมแรกครับสุขพรวงเชียนคำครับเอาเลยว่าจะเล่นสุดไหนสุขพรเปิดมาบอลด้านในลูกนี้แม่ยังติดทางด้านของลูคัสฟิลิเป้แล้วเจ้าซ้ายครับแม่ปกิติพร้อมได้มาอีกทีนึงสุขพรเล็งครับเล็งซ้ายก็ต้องเปิดบอลมันย้อยไปด้านหลังแล้วลูกนี้ ออกไปก่อนแล้วครับ
แม่ลูกนี้มันสุขพรเนี่ยมัน
มาดูจังหวะนี้ครับ เปิดครับปกิติพร้อมบอลโค้งแล้วด้านหลังลูกนี้อดิศรโทษครับอดิศักดิ์เสียงสมเอียดครับลูกนี้ ยิงให้กับนครศรียูไนเต็ดครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เตะไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นี่ครับปากิจดีพร้อม ยกเตะมุมไหมครับอดิศักดิ์เนี่ย แก้มมงแล้วบอลมัน ตกพื้นนะแล้วก็ซ้ำเข้าไปครับแต่ว่าจังหวะซ้ำเนี่ยไป แม่ไป ไปปัณวัฒน์ โชติจิรชัยธรอันนี้ก็เมสซี่เฟรมนะ โอ้ยิงอีกแล้วครับตรงนี้ครับ
วอนโดครับ เผลอไม่ได้ครับแหมลอง
อยู่ที่บอลครับกัปตันทีมครับปกิจดีพร้อมครับ
เอาครับ
โยกไปแล้วครับฝั่งฝั่งซ้ายครับ
เปิดยาวมาให้กับทางด้านของเจ้าแม็กครับอดิศักดิ์ศรีสมเอียดบอโดบอโดดึงไว้ก่อนครับบอลจะไปด้านหน้าไม่ได้ครับ มันยาวอ่ามันยาวครับเป็นมันยาว เลี้ยงไปคนเดียวใส่ขวาแล้ว ต้องออกแรงเซฟครับแหมณัฐพงษ์ขจรมาลีครับ
โอ้ลูกนี้ครับ คือต้องพูดว่าโรดิโก้มารันยาวนี้ดื้อจนได้ดี <laughs> ดื้อจนได้ยิงอ่ะก็ซัดเต็มข้ออีกแล้วครับ เนี่ยแต่ว่า ณัฐพงษ์ขจรมาลีลูกนี้เซฟเต็มมือ
คอนไดฮี จ่ายยัดมาตรงกลางครับแม่ปล่อยหลอกด้วยจังหวะนี้อืมเราจะควบแล้วลูกนี้ไม่ทันครับแม่ณัฐพงษ์ขจรมาลีแกอ่านเกมอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเป็นลูกนี้ตัดเกมได้ดีไอออกมาเร็วมากครับของณัฐพงษ์ขจร
คืนเลยครับ ละพลวิทย์ ยกขวางมาอืมลูกนี้เสียเหลี่ยมครับอดิศักดิ์เสียงสมเอียดเปิดมาอีกทีนึงมีลุ้นเลยครับจังหวะนี้เอาเลยครับ แล้วโอ้โหล้มลงไปก่อนลูกนี้คุกคลิกแล้วก็จะมีเวลาได้หรือเปล่าครับสะทุดโอ้โห
โอ
เกือบจะเสียส้มาธิครับในจังหวะนี้ในฝั่งของเกมรับทีมเจ้าบ้านครับนครศรียูไนเต็ด
โอ้ลูกนี้เศรษฐวุฒิแกพัวพันบอลนะนี่ลูกนี้ยกมาครับแล้วนี่เศรษฐวุฒิวงสายครับ มันมีจังหวะที่แกล้มไปแล้วฮะแล้วก็นพพลเกิดแก้วนี่ ไปตัดครับเพียงแต่ว่านั่นแหละบอลเข้ามาทางเอเลียสครับเอเลียสยิงไม่ละเอียดฮะ
โอ้โหยิงออก
เมียนมาครับหรือว่าพม่านั่นเอง
ครับจอโคโค่ครับลงมาในสนามว่าจะทำได้ดีขนาดไหนเหลี่ยมซ้ายครับเปิดบอลแล้วลุยแม่รัตกร ยังไม่พ้นเขตอันตรายครับมาดูแล้วขวายิงติดครับอีกทีนึงวนกลับมาจะได้หรือเปล่าครับ ว้าวแล้วลูกนี้ต้องเตะโอ้โหผิดเหลี่ยมครับโอ้เอากันแล้วแม่มั่วไปเหมือนกันครับในฝั่งของเกมรับด้านหลังมีบีบมาลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวครับโอ้โหเกือบที่จะ ต้องบอกว่าจวนเจียนไปเหมือนกันแล้วครับแม่เหลี่ยมซ้ายด้วยครับเอาแล้วสัญญาณจากผู้ตัดสินเป่าครับ เปิดมาบอลโค้งครับแม่ลูกนี้ยังไม่ผ่าน มารันเยาครับเอาครับมารันเยา มารันเยาจ่ายยัดแล้วก็ได้ที่ประกิตดีพร้อมเบิ้ลคืนกลับมาครับที่โรดิโก้มารันเยาครับ มารันเยา ดูครับดูว่าจะทำยังไงครับมีด้านหน้ามีรังสิมันขวางอยู่ยกยาวมาซ้ายครับแม่ยิงไม่เต็มเท้าครับแม่จังหวะนี้เตะทิ้งไปก่อนครับรังสิมันได้มาที่อดิศรหนูนาถครับโจโกโคอยู่ด้านหลังเปิดเปลี่ยนแกนเอาเลยครับมาที่ทางด้านของวอลโด วอลโดพาบอลครับต้องเหลือบเหลือบมองเพื่อนไหลมาที่เปโดเข้าเหลี่ยมซ้ายยิงครับแม่โอ้โหจะบอกไอ้ยิงทีนึงลูกนี้หน้าเส้นครับโอ้โหสกัดแบบเหลือเชื่อเลยครับแม่ลูคัสฟิลิเป้ครับ
โอ้ลูคัสแกเซฟอีกแล้วครับคือจังหวะแรกนี้ณัฐพงษ์ขจรมาลีแกเซฟไปแล้วครับนี่ครับลูกนี้
ครับ
วาลโดฮะ ยกไปครับเปโดนี่ครับ ณัฐพงษ์เนี่ยไปแล้วครับทะลักไปอีกทีครับ แล้วปักกิตนะครับ
ลื่นไป ยังดีว่ายังสกัดไว้ได้ครับยังบุกได้ต่อครับ นครศรียูไนเต็ดบอโดบอโดดวลกับรังสิมันเปิดเลียดเลียดลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับ สองประตูศูนย์ครับแม่ตรงนี้
รังสิมันเปิดเลียดเลียดลูกนี้ยิง เรียบร้อยครับ
แล้วจะทันหรือเปล่า ชัชนะ อย่างทันครับชัชนะดวลกับพรไตอีครับ โอ้โหเริ่มหนาเม็ดเลยครับยกมาบอลลูกนี้ไม่ผ่านครับนพพลเกิดแก้วอีกทีนึงครับอดิศักดิ์เหลี่ยมซ้ายไม่ได้จ่ายมาเอเลียสเฟอร์นันเดสทุบครับโอ้โห
จะเตะมุมลูกนี้โอกาสดูผู้สินจะให้เป็นครั้งสุดท้ายเปิดมา บอลมันโค้งแล้วแซมหมดก็ทุบ โอ้โหลูกนี้ไม่พ้นครับเตะลูกนี้ยังสกัดไม่ได้ครับโอ้โหยาวๆไว้ก่อนครับ
จะไปลุ้นครับในกรอบ สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมครับวันนี้ปกิติพร้อม เปิดซ้ายครับเอาครับได้ลุ้นหรือเปล่าลูกนี้ล้มลงไปหวอนแต่อีครับยิงไปบอลยังติดอยู่ครับแม่ได้เป็นลูกเตะมุมครับนครศรียูไนเต็ด ว่าจะแม่นขนาดไหนครับปกิติพร้อมเอาครับเปิดบอลมาโค้งด้านหลังอดิศักดิ์ได้โมงครับแม่ไม่เข้ากรอบครับลูกนี้
มองมันคุกคัก มันเลยบอลมันติดติดขัดขัดกันนะแต่ทั้งสองทีมก็ยังเล่นแบบไม่มีการปะทะกันรุนแรงเกิดขึ้นนะ
ครับแล้วยกมาอีกทีนึงหมายวัดลูกนี้โอ้โหเจตวัดยิงครับแม่ลื่นลงไปก่อนครับรุยโกมันเยาต้องเตะสกัดทิ้งมาไปเปิดมาอีกทีนึงเอาครับไม่ล้ำหน้าครับวอลโด วอลโดเห็นแล้วครับจะเลือกจ่ายยังไงครับลูกนี้โอ้โห โรดิโกมานันเยาครับลูกนี้ทองแกะโมงหนุนกลับมาอดิศักดิ์ยกมาอีกทีนึงได้มาที่วอลโดวอลโดผ่านรังสีมันมาฝากมาที่โรดิโกมานันเยาโรดิโกซ้ายเปิดแล้วก็โอ้โหลูกนี้ เปโดเปาโลครับแม่ ปล่อยปล่อยให้รัตกรไม่ได้ครับ ราชานนท์เปิดมาที่ว่างครับหรือว่าจับแม่นหรือเปล่าเอาครับ เอเลียสเฟอร์นันเดสยกอดิศักดิ์เสียงสมเอียดครับยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มงอีกทีครับคอนตี ตัดไว้ได้ครับนครศรียูไนเต็ดเปิดไปบอลยังติด หนุนกันมายังไม่ยังยังเป็นบอลของแพร่ครับดูการบุกชุดนี้จอห์นโกโก้ยกลูกนี้มีลุ้นแล้วครับพักอกแล้วโอ้โหยิงครับไม่ไม่เข้ากรอบครับจังหวะนี้
โอ้ถือเป็นงานบุก ชุดที่ ได้น้ำได้เนื้อของแพร่ ยูไนเต็ดครับเป็น เพียวโค เนี่ยครับเจ้าโคโคครับยกไปให้ ไอ ยกไปให้เอเลียสเฟอร์นันเดสครับเพียงแต่ว่าลูกนี้
ไม่คิดเลยครับว่าแม่ลูกนี้จะโดนสกิดแล้วก็ ปกิจดีพร้อมปกิจเสียบอลครับด้านหลังราชานนท์ดึงขวาแตะสวยครับแม่เพนที่แคบๆโอ้โหลูกนี้เปโดแย่งแย่งมาได้เข้าเหลี่ยมซ้ายมีเวลาครับลูกนี้ แตะได้ไหมยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นโรดิโก้มาดันเยาครับแม่บวกประตูที่สามให้กับ
นี่ครับเปโดเปาโลครับหลุดทางด้านซ้ายยกมาแล้วก็นั่นแหละครับโรดิโก้มารันยาวครับ tap in เข้าไปครับ มันเป็นจังหวะที่แพร่ก็เสียสมาธิด้วยครับเพราะว่าหมายเลขสิบเจ็ดเนี่ย รังสีมันเนี่ยเกตเสื้อ
มุนไลซาวนะครับสนาม สนามฟุตบอลครับ ไดมอนด์อารีนา สาม บี บี แล้วก็อื้อกลับมาเกือบไปครับแม่นครศรียูไนเต็ดยังแก้ไขได้
ไดมอนด์อารีนา สาม บี บี แล้วก็อื้อ
ไปติดทางด้านของลูคัสฟิลิเป้หนุนจังหวะเดียวเลยครับ มาลุดเอาเลยครับโอ้ฉกบอลไม่ได้ครับโรดิโก้มันยาวโรดิโก้ชิปลูกนี้แล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับ ลูกนี้กลายเป็นโรดิโก้มันยาวครับ
แรงเป็นไฟเลย เนี่ยครับอดิศักดิ์เสนสมเอียดเคลียร์ครั้งเดียวครับ บอลตกพื้นนะโรดิโก้มารันยาวได้บอลแตะหนี ละพลวิทย์ครับแล้วแกก็ยกข้าม ณัฐพงษ์ขจรมาลีไปเลยฮะโอ้ร้ายมากครับ ผมขอใช้เอ่อของคุณปาล์มวาทาลูกหนังครับลูกนี้โรดิโก้มารันยาวนี่ร้อนเป็นไฟอะ
มันคือต้องบอกว่าเป็นลูกเก่งของมาลันจับบอลสวยครับลูคัสฟิลิเป้ ฝากมาฝากมาใกล้ๆแล้วไม่ได้ครับรังสีมันหลอกสวยรังสีมันเห็นแล้วครับเปิดยกแล้วไม่ผ่านครับนพพลเกิดแก้ว หนุนมาอีกทีนึง เอาเลยครับพยายามจะทวงประตูคืนครับลูกนี้โอ้โห ยิงแล้วก็แหมเหินออกข้ามคานเองครับจอห์นโกโก้ครับ
โอ้โหลูกนี้ก็ถือเป็นอะไรที่มันสมน้ำสมเนื้ออีกแล้ว ลูกน่ากลัวอีกแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวโคโค่ครับ หลุด รัตกรทองแกะครับแล้วก็ยิง
ครับเอาจะตัดบอลได้ สุภพรฝากมาที่โรดิโก้มันยาวครับเลี้ยงตัดมาด้านในลูกนี้ตวัดดัดหลังจริงครับโอ้โหเรียบร้อยครับณัฐภูมิมายาครับแม่เบิกประตู
วินครับณัฐภูมิมายานี่ลูกนี้ครับ สุขพรยกไปครับโรดิโก้มารันยาวครับแต่ ล็อกหลบ ลูคัสเฟลิเป้ครับและนี่ฮะ วางนิ่งๆเลยฮะณัฐภูมิมายายัดเข้าไปเสียบใต้คานนะลูกนี้โอ้สวยทั้งคนแอสซิสต์สวยทั้งคนยิงอะ โอ้
นี่ครับแม่ลูคัสฟิลิเป้ครับ โอ้สกัด อดิศรยกสวยครับเห็นแล้วลองขอใส่ไกลๆครับแม่แต่บอลหลุดข้ามคาน ณัฐพงษ์เชื้อกามุดครับ ยก เอาครับแม่นครับจังหวะนี้วอลโดมีเวลาครับแม่ยังไม่มีใครเข้าวอลโดเห็นแล้วครับวอลโดวอลโดตัดมาด้านในซ้ายก็ต้องเปิดแล้วครับ ลูกนี้ออกข้ามคานไปเยอะครับ
แม่
อดิศร แปะสั้นๆครับเอาครับไม่ได้เร่ง speed มากครับ ตรงนี้ภูมิพัฒน์สารพิสิทธิ์พัฒน์เปิดมาได้โมงแล้วลูกนี้คนเดียวครับลูกโอ้โห ณัฐพงษ์เชื้อกามุดครับโมงแล้วบอลมันย้อยแต่ว่ายังไม่ผ่านมือของณัฐพงษ์ขจรมาลีครับ
โอ้โห ลูกนี้ครับ เนี่ยครับ นี่ภูมิพัฒน์ครับยกมาครับวาลโดหม่งจังหวะแรกแล้วณัฐพงศ์ครับ แกกะหม่งข้ามณัฐพงศ์ครับเจอ
กันเลยครับคนละณัฐพงษ์ครับณัฐพงษ์ขจรมาลีเอาครับเปิดจังหวะนี้บอลโค้งมาบอลไม่ผ่านมีเวลาครับเข้าซ้ายยิงครับโอ้โหบอลยังติดบล็อกครับณัฐภูมิมายา จังหวะนี้ เอาครับยกมืออมรเทพ อมรเทพเปิดบอลโค้งแล้ว ลูกนี้แม่
จริงเป็นพรแดฮีครับ
ไปยัง ใช่ครับ เปิดไปนะครับฝากที่ณัฐพงษ์เชื้อกามุต ณัฐพงษ์ ควบควบมาไปสุดแล้วตวัดโอ้โหหลอกสวยยิงครับแม่บอลมาที่ติดทางด้านของลูคัสฟิลิเป้ครับแม่
โอ้ลูกนี้ครับจริงๆชมทั้งอมรเทพทั้งณัฐพงศ์ครับ ลูกนี้ณัฐพงศ์แกไปแล้วครับแล้วนี่ครับแกล็อกหลอกครับ โอ้โหสุรเกียรติหลังหักแล้วฮะ แต่นั่นนะครับไปติดบล็อกน่าจะเป็น ห้าประตูต่อศูนย์ สำหรับการแข่งขันนัดที่สิบสามครับ